ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สามรุ่นพิเศษ นั่นก็คือ Super Cub ห้าสิบ Final Edition Super Cub ห้าสิบ Hello Kitty และ Super Cub หนึ่งร้อยสิบ Hello Kitty Honda Motor ญี่ปุ่น เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดย Super Cub ห้าสิบ Final Edition คือรุ่นพิเศษที่ถือเป็นการสิ้นสุดประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของ Honda ในตระกูล Super Cub ที่มีการผลิตตั้งแต่รุ่นแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง นับถึงวันนี้เป็นเวลา หกสิบเจ็ด ปี เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เยน คิดเป็นเงินไทย หกหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ตั้งเป้าการขายไว้ สองพัน คัน สังเกตดูก็จะเห็นว่า Super Cub ห้าสิบ Final Edition ใช้สีฟ้าตุ่นๆ แบบดั้งเดิม หรือสี Bonnie Blue ซึ่งเป็นสีคลาสสิกที่เราคุ้นเคย ชวนให้นึกถึง Super Cub ในอดีต กุญแจรถจะมี emblem พิมพ์ชื่อรุ่น Super Cub ห้าสิบ Final Edition ที่คอรถด้านหน้าตรงกลางระหว่างบังลมซ้ายขวา จะมีตราสัญลักษณ์พร้อมแถบลายแนวตั้ง อันเป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ของ Super Cub ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของกรอบหรือว่าขอบเรือนไมล์ก็จะมีการชุบโครเมียม ฝาครอบท่อไอเสีย ชุบโครเมียมตลอดแนวยาว ตั้งแต่พักเท้าหน้าไปจนถึงสุดปลายท่อ ในส่วนของสวิงอาร์มและฝาครอบโซ่ จะเป็นสีฟ้าเดียวกันกับสีตัวรถ ขณะที่ตราสัญลักษณ์ด้านข้างใต้เบาะนั่งซ้ายขวา คำว่า Super Cub ห้าสิบ ให้ความรู้สึกถึงความคลาสสิกแบบดั้งเดิม รถบังลมของญี่ปุ่น เป็นเบาะนั่งแบบเดี่ยวครับ ซึ่งตัวพิเศษนี้จะเป็นสีเทา two-tone สาเหตุสำคัญที่ทำให้ Honda ต้องมีการเปิดตัว Super Cub ห้าสิบ Final Edition รุ่นสุดท้ายในครั้งนี้ ก็เป็นเพราะว่า ญี่ปุ่นจะมีการบังคับใช้มาตรฐานไอเสียใหม่ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งมอเตอร์ไซค์ Super Cub ห้าสิบ ซีซี ไม่สามารถปรับตามกฎหมายใหม่ได้ด้วยต้นทุนที่เหมาะสม จึงต้องยกเลิกการผลิตไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามครับ กฎหมายใบขับขี่ใหม่ของญี่ปุ่น ก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในหมวดของใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน ห้าสิบ ซีซี ปรับเพิ่มเพดานขึ้นไปเป็นไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และบังคับแรงม้าสูงสุดไว้ไม่เกิน ห้าจุดสี่สามหก แรงม้า ส่งผลให้ความเร็วของตัวรถจะลดน้อยลงอย่างมาก เพื่อให้ทุกคนสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ดั้งเดิมไม่เกิน ห้าสิบ ซีซี นั้น สอบเพียงแค่ข้อเขียนเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมีการสอบปฏิบัติแต่อย่างใด สำหรับรุ่น Super Cub ห้าสิบ Hello Kitty และ หนึ่งร้อยสิบ Hello Kitty เริ่มวางจำหน่ายพร้อมกันครับตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยรุ่น ห้าสิบ ซีซี นั้นผลิตเพียง สามร้อย คัน วางราคาไว้ สามแสนสามหมื่น เยน คิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วนรุ่น หนึ่งร้อยสิบ Hello Kitty สามแสนแปดหมื่นห้าพัน เยน คิดเป็นเงินไทย แปดหมื่นสามพันแปดร้อย บาท รุ่นนี้ผลิตเพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้น ก็จะเห็นได้ถึงความน่ารักของคิตตี้ในวาระฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี นับเป็นการสิ้นสุดประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของ Honda Super Cub ที่มีจุดเริ่มต้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กับรุ่น Super Cub ซี หนึ่งร้อย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา รถ Super Cub Honda รวมถึงรถบังลม รถครอบครัว ที่มีขายในหลายประเทศทั่วโลก ทำสถิติยอดขายรวมกันทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคัน แต่ถึงแม้รุ่นขนาด ห้าสิบ ซีซี จะถูกยกเลิกการขายไปแล้ว แต่ขนาด หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จะเข้ามาแทนที่ เรื่องราวของ Super Cub Honda ไม่จบเพียงเท่านี้ อนาคตจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ